สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูอร่อยเกี่ยวกับซี่โครงหมูมาฝากแล้วนะคะ เมนูของเราวันนี้นำเสนอเมนูใหม่แปลกยังไม่มีใครทำที่ไหนนะคะ เมนูทอดรสกาแฟค่ะซี่โครงหมูทอดรสกาแฟของเราอร่อยมากนะคะ มีน้ำซอสหวานฉ่ำกินแล้วนุ่มละมุนลิ้น อร่อยติดใจจนหยุดกินไม่ได้เลยค่ะ
เตรียมกระมังมา1ใบนะคะซี่โครงหมูหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ล้างน้ำให้สะอาดผึ่งให้สะเด็ดน้ำแบบนี้เลยซี่โครงหมูนี่เราเตรียมมา700 กรัมนะคะใส่ซี่โครงหมูลงไปในกระมังเลยค่ะหลังจากนั้นใส่พริกไทยป่นนี่ใส่ลงไปพอประมาณนะคะกะว่าประมาณสัก1ช้อนนะคะจะได้หอมๆตามด้วยผงปรุงรสผงปรุงรสนี่รสอะไรก็ได้รสดีรสหมูนะคะ1ช้อนค่ะ ตามด้วยกาแฟดำกาแฟดำนี่เราจะใส่ลงไป2ช้อนนะคะถ้าใครไม่มีกาแฟดำจะใช้กาแฟ 2 in 1 ก็ได้แล้วแต่นะคะแต่ถ้าเป็นกาแฟดำแบบนี้มันจะหอมกว่าค่ะ ต่อไปซอสฝาเขียวใส่ซอสฝาเขียวลงไป1ช้อน1ช้อนประมาณนี้นะคะใส่ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผสมนะคะ ผสมส่วนผสมนี้ให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะจะให้ส่วนผสมนั้นเข้าซึมเข้าไปในซี่โครงหมู ใช้เวลาขยำนานๆนิดนึงประมาณสัก5 นาทีนะคะ หลังจากคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเสร็จแล้วหมักส่วนผสมนี้เอาไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ กระทะตั้งไฟนะคะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะใส่ไปเยอะพอประมาณนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะพอน้ำมันเริ่มร้อนใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ ซี่โครงหมูที่เราหมักเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่หมูพอสุกนะคะถ้าเหลืองกรอบหมูมันจะแข็งแต่นี้เราจะเอาแค่หมูสุกๆพอนะคะ กลับแค่2 ครั้งก็พอค่ะเดี๋ยวของเราก็ใกล้จะสุกแล้วใกล้จะพอแล้วนะคะ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้หมูของเราสุกแล้วนะคะสุกแล้วใช้ได้ค่ะตักออกเลย ตักใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เอากระทะตั้งไฟนะคะเอาพริกใส่ลงไปค่ะพริกแห้งนะคะเราจะคั่วพริกแห้งพริกแห้งนี่เราเตรียมมา8 เม็ด ถ้าใครชอบเผ็ดมากใส่มากใครชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ พอเราคั่วพริกจนสุกหอมแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะปิดไฟค่ะตักออกเลย พอพริกเย็นเสร็จแล้วเอาพริกมาโขลกนะคะ พอเราตำจนพริกป่นดีแล้วตักออกค่ะ ตักออกใส่ถ้วยไว้นะคะ เราไม่ต้องให้ละเอียดมากก็ได้นะคะ พอกระทะตั้งไฟเตรียมน้ำมาครึ่งแก้วนะคะใส่น้ำลงไปครึ่งแก้วค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกน้ำมะขามเปียกนี่1ช้อน เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายนี่1ช้อน ต่อไปตามด้วยพริกที่เราตำคั่วไว้เมื่อสักครู่นี้พริกนะคะค่อยๆใส่นะคะเราจะไม่ใส่หมดนะคะถ้าใส่หมดเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินนะใส่แค่ครึ่งเดียว พอน้ำเดือดนะคะ เราสามารถปรุงรสได้อีกครั้งหนึ่งตามชอบค่ะถ้าใครชอบเข้มข้นแบบไหนสามารถปรับเปลี่ยนปรุงได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ พอส่วนผสมเราเดือดแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเตรียมกาแฟแบบ 2 in 1 นะคะเตรียมกาแฟแบบ 2 in 1 มา1ซองใส่กาแฟลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ที่เราใช้ 2 in 1 เพราะว่าต้องการให้กลิ่นหอมมีความหอมของครีมเทียมนิดนึงนะคะเราจึงใช้ 2 in 1 ค่ะ แต่ถ้าไม่ใช้ 2 in 1 ใช้กาแฟดำธรรมดาก็ได้นะคะเหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วนะคะเตรียมแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนะคะแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดละลายน้ำนะคะใส่ลงไปนิดนึง ใส่เพื่อที่ให้น้ำจิ้มหรือว่า น้ำของเราข้นหนืดนะคะไม่ต้องข้นหนืดมากนะคะค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ดูตามที่เราคิดว่ามันเหมาะสมนะคะ อันนี้เราจะใส่ลงไป2ช้อนถ้าข้นหนืดมากเวลาเอามาจิ้มมันก็ไม่อร่อยนะคะ ของเรา2ช้อนกำลังพอดีค่ะ พอแป้งมันสุกก็ใช้ได้นะคะ คนให้แป้งมันสุกแบบนี้ค่ะเดี๋ยวให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งนะคะ พอเดือดแบบนี้แสดงว่าแป้งมันสุกแล้วใช้ได้นะคะปิดไฟค่ะ จากเราดับไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วหมูที่เราทอดนะคะเอาหมูลงมาคลุกเลยค่ะ ว้าวมันหอมมากเลยนะคะสูตรนี้ถ้าทำให้เด็กทานไม่ต้องใส่พริกป่นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ทานเองก็ใส่พริกป่นอย่างของเราทำนะคะ ว้าวน่าทานมากค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ จัดใส่จานร้อนๆนะคะทานเล่นก็ได้ทานกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มได้ยิ่งดีเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะ
หลังจากดูคลิปนี้แล้วไปทำทานนะคะ ซี่โครงหมูทอดรสกาแฟทำออกมาแล้วนุ่มเนื้อนุ่มเปื่อยนะคะ รับรองว่าเนื้อไม่เหนียว นุ่มละมุนลิ้นเลยนะคะ ฉ่ำเนื้อฉ่ำๆมากๆเลยรสชาติกลมกล่อมอร่อย ใครยังไม่เคยกินต้องกินให้ได้นะคะ เพราะสูตรนี้เราเป็นคนทำคนแรก แล้วคิดค้นออกมาแล้วมันอร่อยถูกใจค่ะ เราจึงเอามาทำลง YouTube เพื่อเผยแพร่เพื่อที่ให้คนอื่นได้ทำตามเราเพื่อจะได้กินของอร่อยไปพร้อมกับเรา สูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ ถ้าชอบไอเดียของเราฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อนะคะ